สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับน้องฮูกันอีกแล้วนะคะ
คนนี้ใครคะ
เขาชื่อว่าจินจินนะคะ
สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้เราอยู่ที่ The zign Pattaya จินจินเข้ากล้องหน่อยค่ะ
เร็วเพราะว่า จะไปว่ายน้ำแล้วนะแต่วันนี้เป็นวันที่สองเพราะว่าเมื่อวานลืมถ่ายนะคะผม
<laughs> โอ้เมื่อวานลืมถ่าย วันนี้ก็เลยจะถ่าย แล้วก็ไปเล่นน้ำกับจินจินกันเลย ตอนนี้เรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วใช่ไหม โอเค ไปเตรียมพร้อมได้ ดูวิว
ใส่แว่นเตรียมไว้ก่อนนะ
ไปเลยไหม จินจินไปเลยไหม อะไรนะลูก เอาชูชีพเอาไปใส่ชูชีพก่อนน้องโฮม ไปใส่ชูชีพก่อน
แล้วของน้องโฮมล่ะ
เอาโฮมไปเอาสิ <laughs> มา ใส่ชูชีพเพื่อความปลอดภัย
อย่างว่าเหรอเราอะ
เดี๋ยวดิคะใส่ให้มันเสร็จก่อนนะครับ
เราจะโชว์สเต็ปการว่ายน้ำ
โชว์สเต็ปการว่ายน้ำที่เรียนมา
ที่เรียนกับพี่โจ้
หรอ วันหยุดยาวนะคะวันนี้ คนเยอะมากเมื่อคืนนี่ ห้องทุกห้องไฟเปิดหมดเลย แปลว่าห้องเต็มทุกห้อง สระว่ายน้ำมี2ชั้นนะคะอันนี้เป็นชั้นล่าง ชั้นบนก็มี อันนี้เป็นชั้นล่าง เดี๋ยวเราจะเล่นตรงนี้นะ เมื่อวานเราไปเล่นตรงนี้แล้ว นี่ อ้าว แต่งตัวเสร็จแล้วยัง น้องโฮมเสร็จแล้ว
แม่หนิงไว้เหลือแค่นี้
แค่นี้ก็ได้ค่ะ
จ้า
รอจินจินก่อน สาวน้อยของเรา สาวน้อยพร้อมแล้ว น้องโฮมพร้อมไหมยัง โอเค ไป ลงเลย เดินดีๆลูก เอ้ย ตรงนี้ค่ะ สีเหลือง
ฟ้าต่อไปนั่งอยู่ตรงนี้
ค่อยๆไป ค่อยๆไป <laughs>
ไม่ต้องกลัวมันลอยอยู่
หนาวได้ไง เสื้อเก็บอุณหภูมิ <laughs> สระว่ายน้ำน่าเล่นมากเลย เด้อ <laughs> น้องโฮมจินจิน bye bye หน่อย bye bye หน่อยจินจิน bye bye ยังถ่ายอยู่ครับ <laughs> น้องโฮมถามว่าจบคลิปแล้วเหรอ เย็นไหม ไหนน้องโฮมโชว์ว่ายน้ำสิ ว่ายไปจึ๊บหนึ่ง อ๋อต้องฝึกดำน้ำก่อน <laughs> ดำน้ำแล้วต้องฝึกดำน้ำก่อน ฝึกดำน้ำก่อนว่ายเหรอ <laughs> มาตรงนี้ดิลูก ไปพาจินจินมาตรงนี้แล้ว จับมือจินจินมาแล้ว จินจินไม่กล้าเดิน ไปตรงนี้แล้ว เออจินจินจับน้องโฮมไว้ลูก โอ้ <laughs> น้องโฮมไปจับจินจิน อะไร <laughs> มันลอยไงลูก มันลอย มันลอย เออ ไม่เอาลอย มันลอย <laughs> ไม่เดินก็หนูไม่เดินน่ะ <laughs> มันลอยไง <laughs> มันลอย อ้าว ลอยแล้ว <laughs> ลอยแล้ว โอ้โห โค้ชโฮมสอนจินจินดำน้ำอยู่นะคะ <laughs> หนึ่งสอง โอ้โห สอนใหญ่เลยนั่น เออ <laughs> หนึ่งสองสาม เออ เออ 10 15แล้วเนี่ย เออ เยี่ยม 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 จินจินสู้สู้ <laughs> อ่า <laughs> โอ้สอนอีกแล้ว สอนอีกแล้ว ทดสอบ ทดสอบ เบี้ยวด้วย
ลองดูได้อยู่แล้ว
ลองดูจินจิน
โอ้ยจะอยู่แล้วเนี่ย
โหมขี้โม
ไม่ให้จีนๆเขาอะ
ว่ายเอาโฟมหาจินจิน โอ้
น้องโฮมเล่นอันใหญ่อ่ะ
อ๋อ โดนบันไดหรือเปล่า <laughs> เหนื่อยเหรอ หนูเอาน้ำออกจากแว่นก่อนลูก ฮะ
อมมะนาว
อมทำไมอมมะนาว <laughs> น้องออมต้องพาจินจินไปเรียนว่ายน้ำด้วยกันแล้ว โอ้ยโย
ไปหยด
<laughs> โอ้ตอนนี้อากาศครึ้มแล้ว ท้องฟ้ามืด ฝนจะตกหรือเปล่า จ๊ะเอ๋
ป้า
<laughs> จริงๆเราทำยังไง <laughs> เอ้ย ไปเจอพี่โจ้กันเถอะ เออ
ต้องไปหาพี่โจ้แล้วอย่างนี้ น้องโฮมเล่นกับพี่โจ้ปะ
ไป โอ้ย ไปแล้ว ตูดเบี้ยววะน่ะ ตูดเบี้ยว <laughs> ตูดเบี้ยววะน่ะ <laughs> ร้อนเลย
เจ๋ง เอาว่ายมาว่ายกลับมา
ว่ายมาดิ
ว่ายกลับมา
โอ้
ไปดำน้ำถึงกินก่อนไหมนะ
ปลาดาว ปลาดาวทำไมก้นเตี้ยยังเลยอ่ะ ก้น อันนี้เป็นปลาหมึกแล้วน่ะ
เอาไหมกันจะกินใครไปลอยนานกว่ากัน
เอาปุ๋ยเข้าปาก
เอาไหมใครลอยนานกว่ากันกับจริง ลอยแบบปลาดาวหนึ่งสอง
สาม อ่า <laughs> เอ้ยพี่เนเน่มาแล้ว พี่เนเน่มาแล้วกับจีโน่มาแล้ว เพื่อนร่วมทริปนะคะคราวนี้ อะไรลูก นั่นไงล่ะพี่เนเน่น่ะ เพื่อนมายัง <laughs> เออ เดี๋ยวเขาก็มา
แม่วางของตรงนี้ได้นะครับ แฟนผมนั่งอยู่ตรงนู้นเลยครับ
<laughs> อ่ะเด็กๆถ่ายรูปหน่อย จริงๆถ่ายรูปหน่อยเนเน่ พ่อบอยถ่ายรูปหน่อยค่ะ พ่อแจ็คถ่ายรูปหน่อยหนึ่งอ้าวจิโน่อ่ะจิโน่ถ่ายรูปหน่อยเร็วโอเค จินจินหันหน้ามาหนึ่งสองสามโอเค เยี่ยม <laughs> คนนี้ไม่ชอบถ่ายรูป <laughs> เอามองมาเดินไปไหนแล้วนะคนนั้นอะ เอาไป โอ้โห นานจังน่ะ <laughs> โอ้เอาเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เอาอีก ต้นน้อง ตรงสีน้ำตาลจะไม่ลึกนะคะ จะตื้น แต่ถ้าลงไปตรงสีฟ้า อันเนี้ย180แล้ว ต้องระวังด้วย แต่ละช่วงจะมีความสูงของน้ำแปะไว้นะคะ อย่างเงี้ย ตรงสีขาวนี้ ตรงนู้นอย่างนี้ค่ะ ต้องคอยดูด้วย อโย <laughs> ไม่กระโดดน้องโฮมไม่กระโดดลูก เดี๋ยวโชว์น้องโฮม อ้าว มองก่อนดิ มองก่อนครับ เป็นไรอ่ะ เออ น้องโฮมต้องเอาก้นขึ้นลูกเอาก้นขึ้นอีก เออ เออ <laughs> เฮ้ ไปเอาวันนี้เรือมาให้ ไปเอาเรือมาให้จินจิน โอ้ย โอ้โห พี่เนเน่เก่งมากเลย <laughs> เออน้องโฮมระวังหัว <laughs> มาทำไมตรงบันได ไปแล้ว <laughs> อันนี้สบายแล้ว อันนี้1 เมตรเองค่ะพ่อ อันนี้ยืนถึงจริงๆ ยืนถึงลูก <laughs> ตอนนี้เขาเขียนว่า1 เมตรนะคะ เออน้องโฮมไปถ่ายรูปตรงนู้นแล้วคุณแม่ถ่ายรูปให้ น้องโฮมไปแล้ว โทษนะคะ <laughs> อ่าโอเค <laughs> หนึ่งสอง สาม โอเค <laughs> ให้เด็กๆเล่นกันไปก่อนนะคะ เราสามารถเดินไปได้ตรงนี้ด้วย เดินไปตรงนี้เราสามารถไปถ่ายรูปตรงนั้นได้ด้วย เออแต่ว่าเราไม่กล้าเดินไป มาถ่ายรูปรวมค่ะ เออยืนเลยจีต้าเท่มาก ไม่เห็นแน่ๆเลยลูก <laughs> หนึ่งสองสาม อีกลูกค่ะหนึ่งสองสาม มุมไกลมุมไกลหนึ่งสองสาม โอเค <laughs> ถ่ายรูปรวม มีทั้งมุมไกลและมุมใกล้เลยค่ะ ว้าว ให้เด็กๆเล่นก่อนนะ สวยจริงสวยมาก อ้าวหลังจากที่เราว่ายน้ำเสร็จแล้วก็ มากิน แหนมเนือง ก่อนกลับบ้านครับ ไหนกินให้เพื่อนดูสิ ไม่เห็นใส่น้ำจิ้มเลย ไม่ใส่น้ำจิ้มเหรอ ไม่ไก่ อร่อยไหมครับ กินแต่หมูกับแตงกวาครับผม อ่ะ หิวน้ำมากินดิดูนี้น้ำกินน้ำอะไร กินน้ำอะไรครับ หยิบมาเลย หยิบมาดีๆ กินน้ำแตงโมปั่นด้วย กินแล้วก็หนาวใช่ไหม <laughs> ไปกินข้าวต่อเดี๋ยวอิ่ม มาปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนนั่งนั่งนั่ง
ไม่ต้องออกจากร้านนี้แล้วก็ค่อยปี
ปิดเลยไม่เป็นไรอ่ะนั่งก่อน พูดว่าไงนะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องโฮมด้วยนะคะบาย
bye bye ไว้มาเที่ยวกันใหม่เนาะ
ครับ
bye
บายจะหมดจานแล้ว
เออเพิ่มเลยเพิ่มเลย bye bye หมู ปิดท้ายด้วยบรรยากาศสนุกสนุก แล้วเอาเป็นว่าคราวหน้าเราไปเที่ยวด้วยกันใหม่นะคะ สนุกมากเลยจ้า บาย
กักกุง กักกุง